นี่สวัสดีทุกคน จะให้ดูรังแมงเม่านะครับ ให้ดูแมงเม่านะครับรังของแมงเม่าเนาะ พอแมงเม่ามันออกตรงนี้นะครับดูที่มันบินไปทั้งป่าเต็มป่าไปหมดเลยดูครับบินเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปดูนะครับนี่นี่รังมันนะครับ รังแมงเม่า นี่ เดี๋ยวลื้อลื้อก่อน ทุกคนนี่ นี่ครับมันออกมาตรงนี้ นี่ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูดิมันออกมาตรงนี้เนี่ย นี่ เขาบอกว่าเอาอะไรมาใส่เนี่ยมันได้เป็น เป็นถุงเลยนะเนี่ยเป็นเป็นครึ่งถุงเลยนะดูดิขึ้นเต็มเลย นี่มันออกจากรูออกมาจากรูนี่นะออกมาจากรูเนี่ยนะ นี่มันเริ่มไต่ออกมาเนี่ย นี่ ดูดิ ตัวมันใหญ่นะนี่ดูดิ เอาไปคั่วอร่อยนะเนี่ยแมงอันเนี้ย ออกกลางวันนะครับช่วงนี้ก็ช่วงเช้าประมาณสองโมงเช้านะครับนี่ช่วงสองโมงเช้าบินว่อนเลยเต็มป่าเลยนะบินเลยนะครับทุกคน เรียกบินเนี่ย นี่ นี่ รูเดียวเองนะรูนี้รูเดียวเองนะเนี่ยได้แค่รูเดียวเอง นี่รูปลวกอ่ะ เพิ่งรู้ว่ามาอยู่จากมาอยู่ด้วยกับปลวกเนาะ นี่ คนเช้านี้ ว้าว เดี๋ยวให้ดู ไกลๆให้ดูไกลๆนะทุกคน นี่รูมันออกมารูเนี่ย รูปลวกนี่นี่ มันออกมา โอ้โห อ้าวเสียงนกร้อง เสียงนกร้องเสียงนกร้อง นกอะไรไม่รู้ครับนกมันร้องนกมันร้อง นกขุนแผนนกขุนแผนร้อง อยู่ไหนวะ ไม่เห็น ไม่เห็นตัวมันเลย โอ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเองก็ เอ่อจะไปไร่เนาะจะไปไร่กาแฟ ไปคนเดียวทำงานคนเดียวครับในป่าเนี่ยป่าเนี่ย เราเดินมาตามอันนี้เดินมาลัดเขามาเลยครับลัดลัดภูเขามาเนาะ เป็นเขาทำทางตามร่องเขามา ครับ ทำงานคนเดียวในป่า นะครับเดินไปด้วยดูดูทากไปด้วยว่าทากมันจะขึ้นเราไหม อันตรายนะครับฝนตก นะครับ เฮ้ยเหนื่อยมากครับ เฮ้ย อะไรวะ นะมาดูบรรยากาศเช้าๆบนดอยครับช่วงนี้ ครับบรรยากาศเช้าๆเนาะ นี่อากาศในป่าก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่บ้านในป่า โอเคไปดูกัน ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็ทางไปอะไรไปนา ครับทุกคน ทางที่เราเดินไปเนี่ยมันเดินขึ้นเขานะครับเนี่ย ดูกล้องเดียวกล้องมันเราเดินเดินปกติจริงไม่ใช่นะครับ เรากำลังเดินขึ้นเขาอยู่ เนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ พักสามรอบแล้วนะถึง ถึงข้างบนนะ ไม่ต่างเลยครับที่เราไปเที่ยวเอ่อ ใครเคยไปเที่ยวเขาคิจิกูดนะครับเหมือนกันเลย อาการจะเป็นทางเดียวกันลักษณะนั้นแหละครับเราเดินไปเรื่อยๆ มันจะขึ้นดอยไปเรื่อยๆแบบนั้นแหละ เขาคิจิกูดนะครับเหมือนกันเลย เดี๋ยวทุกคน เห็นเราเดินมาแล้วก็เจอเห็ดนี่นี่เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ นะครับนี่เห็ด ดูดิ มันเห็ดนี่กินไม่ได้นะครับเนี่ย เขาคงไม่ให้กินนะที่นี่ กินได้เปล่าไม่รู้เนาะกินได้ไหมเนาะ ไม่กล้ากินนะครับทุกคน เจอเห็ดละง่าง นี่ ดี ช้ำๆเห็ดอะไรเนี่ย เนี่ย นี่เพิ่งบานนี่ตรงนี้ดูดินี่ นี่เห็ดอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดที่นี่เห็ด นี่ทุกคน เห็ดนี่นี่ เห็ดเพียบเลยนี่ เห็ดอะไรเนี่ย นี่ครับมันบานเนี่ย ดูดิ ที่นี่มีแต่เห็ด ดอกใหญ่มากดูดิ กินไม่ได้มั้ง ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ ที่ทำงาน เนาะ มาถึงที่เก็บปุ๋ย ที่เก็บปุ๋ยนะครับนี่ โอเคทุกคนนี่ก็งานผมครับ ทำก็ไม่เสร็จนะครับเดียวดายเลยเหนื่อยมากในป่าเนี่ย อ่า ทุกคน ถึงเวลาจะไปทำงานอีกแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูอาหารเอาอาหารให้ปลานะวันนี้นะครับ โคกน้องนาโดยโมเดลเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราเลี้ยงปลาที่ไหนได้บ้าง นะครับ โอเค นี่นะครับบ่อปลาเรา เมื่อกี้ก็มาสะดุดล้มตรงนี้นะครับ <laughs> มันเป็นหลุมนะเป็นสะพานจริงๆใช้สะพานข้ามตรงนี้นะ โอ้ยไปไงเนาะ นี่นี่นี่เอ้าลงแล้ว โอเคทุกคนอันนี้เราก็ เราก็ปลูกไปเรื่อยทุกอย่างครับปลูกเทียนที่กินได้ไหมนะครับไม่ทัน อันนี้ก็คืออะโวคาโดนะครับเราปลูกนะครับเนี่ย ปลูกทุกอย่างครับมีละมุดมังคุด ดินจีนะครับ มีส้มนะครับ อันนี้คืออะโวคาโดนะครับเนี่ยเราปลูกใหม่เห็นไหมแทงยอดใหม่สวยเลยครับพันธุ์นี้ นี่นะครับ อะโวคาโด นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้ส้มนะครับส้ม ส้มนะครับออกลูกเหมือนกันนะสิบกว่าลูกนะครับ โอเคเนาะ ทุกคน นี่ เนี่ยโคกน้องนาโดยโมเดล <laughs> เราก็เลี้ยงปลานะครับปลาเราก็มาจากนี่เนาะมีน้ำเรา น้ำแล้วปล่อยน้ำเข้ามาแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ย เราปล่อยน้ำเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวจะเราจะมาให้อาหารปลานะว่าว่าเราเลี้ยงปลาอะไรบ้าง ปลาตรงนี้มีปลาในปลาตะเพียน ปลาปลานิลปลาทับทิมนะครับ บ่อนี้ไม่มีปลายี่สบนะครับ ปลายี่สบไม่มี นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว ครับขึ้นมาแล้ว ปลาทับทิมแล้วก็ปลาในปลาตะเพียนปลานิล บ่อนี้ไม่มีปลา ปลายี่สบ กับปลาจาระเม็ดอีกบ่อหนึ่งใช้ปล่อยปลาจาระเม็ดปลาทับทิมโอ้ปลาจาระเม็ดกับปลา ปลาปลายี่สบนะครับ นี่ นะครับปลาขึ้นมาแล้วเนี่ย อันนี้บ่อนี้ประมาณสามร้อยสี่ร้อยตัวบ่อไม่ใหญ่นะครับประมาณบ่อกว้างประมาณสักสามเมตรคูณคูณห้าเมตรนะครับบ่อเนี้ย เนี่ยครับ สามเมตรคูณห้าเมตรเองนะครับบ่อเล็กๆนะครับ เนี่ย เราปล่อยน้ำไว้นะครับ น้ำนี้เราปล่อยไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับน้ำนี้เราเปิดไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำจะผ่านยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ บ่อเนี้ยเป็นปลาเลี้ยงบ่อแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้ติดไฟ แอล อี ดี ไว้นะครับนี่ โซลาร์เซลล์ เป็นไฟเป็นไฟพลังงานแสงอาทิตย์เนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันจะสว่างไหมถ้ากลางคืนเนี่ยเดี๋ยวได้ให้ปืนครับ เนี่ยครับมันจะสว่างครับเนี่ยเนี่ยกลางคืนมันสว่างเนี่ย เนี่ยพอเราปิดข้างบนนะเราปิดข้างบนมันจะสว่างมืดมันจะสว่างทันทีเนี่ย เนี่ยแมลงมันจะมากินแมลง นี่ นี่ นะครับเราเลี้ยงปลานะครับ แต่ปลานั่นก็คือปลากาแฟนะครับเป็นกาแฟนะครับมองมองข้างนอกก็คือเป็นป่าข้างในยิ้มเป็นเป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟเท่านั้นเลยนะครับดูครับเนี่ย เนี่ย จริงๆเราปลูกทุกอย่างนะที่นี่นะครับเราปลูกทุกอย่างนะครับที่กินได้เลยนะครับ นี่ครับอะโวคาโดเพิ่งปลูก อันนี้ก็ นี่ ผัก ขาตะไคร้มีหมดนะปลูกทุกอย่างนะครับจริงๆเลยนะครับที่นี่ นี่ เรนจีอันนี้เป็น อันนี้เป็นละมุดต้นละมุดนะครับ ต้นละมุด โอเคครับทุกคน นะครับเดี๋ยวบ่อนี้เราปรากฏว่าเปิดน้ำมานะครับ ทุกคน ปรากฏเปิดน้ำมาแล้วน้ำไม่พอนะครับไม่ใช่น้ำไม่พอหรอกน้ำยังมาไม่ช่วงนี้น้ำยังไม่เยอะนะครับ เราเลยหยุด หยุดการเปิดน้ำก่อนนะครับบ่อนี้ อีกสักเดือนกว่าๆเดี๋ยวเราจะเอาน้ำแบบธรรมชาติมาใส่นะครับ เราจะเลี้ยงที่หลังบ่อนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูบ่ออีกบ่อหนึ่งเนาะ บ่อข้างล่างเนาะ นี่ครับ จริงๆแล้วเราเลี้ยงปลาข้างล่างได้นะครับนี่เห็นไหมช่วงข้างล่างไหมมันเป็นมันเป็นน้ำ เราจะขุดกั้นกั้นเนี่ยเป็นเป็นล็อกๆเลยได้กั้นคันเป็นทำเป็นคันนาใหญ่ๆแล้วก็เลี้ยงปลาเป็นบ่อเนี่ย เป็นบ่อได้เลยครับเป็นเป็นไร่ๆเลยนะที่จะเป็นไร่เลยนะเป็นไร่สองไร่ได้เลยนะเนี่ย ขุดเป็นคันนาอย่างเงี้ยเห็นไหมคันนาน้ำมันจะขังข้างล่างเห็นไหมน้ำขังน่ะ ขุดแล้วก็เลี้ยงปลาได้เลยเพราะน้ำมันออกน้ำมันออกยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำมันออกทั้งปีนะครับที่นี่นะครับ น้ำออกทั้งปีเลยไหมเนี่ยข้างล่างสุด นะครับเนี่ย ไหมเนี่ย แล้วขุดล็อกหนึ่งเนี่ยล็อกเนี้ย แล้วล็อกนี้ถ้าเราขุดอีกคันนานี้นะเราขุดคันนาอีกเนี่ยคันนานี้ก็อีก มันก็จะมีบ่อปลาเป็นสิบบ่อปลาเลย เลี้ยงปลาได้เป็นหมื่นๆตัวด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อบ่อข้างบนเนาะว่าเป็นไงบ่อที่ปล่อยปลา ปลาวันก่อนปลาเล็กเนาะ โอเคทุกคน เรามาดูบ่อบ่อปลาเนี่ย เอ้ยวันนี้ปลายังเล็กอยู่บ่อนี้โอ้โหน้ำเยอะเลย นะครับเดี๋ยวเราให้อาหารปลาปลาเนี่ยนิดเดียว นะครับ นะครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะปลาเล็กๆนะครับเนี่ย ปลาทับทิม นะครับ นี่ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่บ่อนี้ก็ใหญ่นะครับ นี่ นะครับ น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะครับจาก จากไม้ไผ่นะครับดู ถ้าน้ำมันเสมอเสมอท่อเนี่ยมันจะไหลผ่านท่อนี้มานะครับทุกคนเนี่ย ที่ผมมัดมัด มัดไว้เนี่ย มันจะไหลออกทางนี้นะครับทางนี้นี่เห็นไหม เนี่ยมันจะออกทางเนี้ย เราไม่ต้องกลัวฝนฝนตกหนักแค่ไหนไม่ต้องกลัวให้มันล้นไปเลย นะครับ อืม ว้าวนี่โคก น้องนาดอยโมเดลของผม เดี๋ยวมันจะขุดเป็นล็อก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 ไปเลยครับขุดล็อกนี้ล็อกนี้เป็นล็อกล็อกไปเรื่อยๆเนาะ มันจะได้เป็นสิบบ่อเลยนะสิบบ่อเนี่ยเป็นไร่เลยไร่ไร่กว่าหรือก็สองไร่เลยนะ นี่แค่นี้ก็ ใหญ่แล้วเนี่ยดูภาพแล้วมันดูใหญ่นะ นี่ คน